เรียกร้องกันมาเยอะมากสำหรับสร้อยคอนะคะสไตล์แบบโอริงคอร์ดหรือสร้อยคอแบบลูฟี่จัดมาให้อีกเซตหนึ่งค่ะสำหรับใครที่อยากจะเป็นเจ้าของนะคะ วิธีในการที่จะประดับสวมใส่นะคะ ก็คือนี่เลยค่ะก้ามปู หากใครมีก้ามปูอยู่แล้วก็ไป adapt ใส่กันได้เลย หากใครไม่มีก้ามปูมาดูตรงนี้ค่ะ ลูกค้าสามารถที่จะเลือกก้ามปูนะคะ ของตัวเองมาสอดนะคะ อยู่บริเวณห่วงที่ซอทำมาให้แบบนี้ค่ะ ซึ่งเป็นสร้อยคอลูฟี่จัดโปรอยู่เพียงแค่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ซึ่งก้ามปูอันนี้นะคะ เป็นก้ามปูแบบล็อกสองชั้นแบบฝังเพชรค่ะ เอาซอสาธิตวิธีการใส่นะคะ ให้กับลูกค้าได้ชมกันนะคะ อันนี้เป็นก้ามปูแบบล็อกสองชั้นนะ ซอใส่กับห่วงนะคะ จริงๆแล้วนี่คือห่วงมันก็ร้อยกับพาอยู่แล้วนะ แต่ก่อนหน้านี้ซอ test กับก้ามปูตัวอื่นๆมานะคะ ก็คือเราสามารถที่จะเลือกใส่กับพระอะไรก็ได้สำหรับสร้อยคอลูฟี่เส้นนี้ ซึ่งเป็นความหนาของตัวลูฟี่เนี่ยนะ หนึ่งจุดเจ็ดห้า มิลเท่านั้นนะคะ มีความแข็งแรงทนทานและที่สำคัญเป็นปล้องแบบเรียบๆตอกหมุดทองให้ด้วยเอาเมื่อประกอบเสร็จแล้วนะคะ ก็จะใส่ออกมาให้เห็นเป็นประมาณนี้อ่ะเห็นไหมคะ ความยาวซอทำมานะคะ สามารถเลือกใส่ได้เลยลูกค้า ยี่สิบหก นิ้ว ยี่สิบแปด นิ้วนะคะ สามสิบสอง นิ้วอะไรก็ชอบแบบไหนก็จัดได้เลยตามชอบ ประกอบมาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ จัดโปรนะ ลูฟี่ สามเก้าเก้าศูนย์ สามเก้าเก้าศูนย์ ส่วนใครไม่มีก้ามปูก็ไปหาซื้อ หากใครอยากซื้อแบบสองชั้น ก็มาจัดที่ร้านซอค่ะ